สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงรถระดับเรียกได้ว่าเป็นระดับไฮเปอร์คาร์เลยละกันนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่แพงมากๆเลยนะครับ ค่าตัวเนี่ยนะครับผม สองร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในไทยเนี่ยได้โควต้ามา สอง คันด้วยนะครับผมทั่วโลกเนี่ยผลิตกันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คันเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือ McLaren Elva นั่นเองครับ และแน่นอนนะครับผมคนไทยซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมมันพิเศษยังไงทำไมมันถึงต้อง สองร้อย ล้านเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยละกันนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ย วี แปด นะครับผม twin turbo สี่ลิตร โอ้โห เรียกได้ว่าตามสูตรของ McLaren เลยนะครับผมเครื่องยนต์มาในรหัส เอ็ม แปดสี่ศูนย์ ที อาร์ ครับ แรงม้าของเจ้า Elva นะครับผมอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตร ใช้เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะนะครับผมบวกกับ Reverse เอส เอช จี นั่นเองครับ รถคันนี้เองเนี่ยดูจากเครื่องนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าแรงถูกไหมแต่มันก็ เรียกได้ว่าถ้าถามว่าสมรรถภาพมันเหมาะกับราคา สองร้อย ล้านไหมเนี่ยนะครับผมถ้าถามว่าเอาแค่ความแรงอย่างเดียวเนี่ยคงไม่นะแต่รถคันนี้เองมันพิเศษตรงไหนครับตรงที่ว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถที่ไม่มีหลังคานะครับไม่ใช่มีรูฟแบบเป็นผ้าใบด้วยนะไม่มีเลยครับถ้าขับแบบเร็วๆเนี่ยจะต้องใส่หมวกกันน็อกขับนะครับผมถ้าแบบขับแบบไม่เร็วมากอาจจะไม่ต้องนะครับซึ่งความแพงของมันจริงๆเนี่ยนะครับผมอ่ะตัวรถเนี่ยอาจจะแพงในส่วนหนึ่งแต่ความ limited แล้วก็ความแบบเป็นศิลปะมันคือราคาที่แท้จริงของรถคันนี้ครับแต่ก็อย่างที่พูดกันว่ารถคันนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นรถระดับนักสะสมอะเป็นรถที่ไม่ได้เอามาขับจริงแบบว่าไม่ได้เอาไปแบบไม่ไม่ได้เอาไปขับในแบบถนนทั่วไปอ่ะไม่ได้แบบว่าจะเอามาขับทุกวันน่ะขับเป็นโอกาสโอกาสเอาไปลง track หรือว่าในบางคืนอาจจะออกมาขับเล่นเนี่ยแต่ผมมั่นใจเลยว่ามันไม่ใช่รถที่เอาไว้ขับทุกวันแน่ๆนะครับยิ่งเหมาะกับอากาศเมืองไทยไหมบอกเลยว่าไม่เลยแม้แต่น้อยต้องขับตอนกลางคืนนะถ้าอยู่ในอากาศเมืองไทยเนี่ยแบบว่าขับไปแบบอุ้ยรับลมชิลๆอะไรแบบนี้ถ้ากลางวันอาจจะต้องไปลง track แต่แบบว่าถ้าเป็นผมมีตังค์อ่ะแล้วผมชอบ McLaren มากๆผมก็ซื้ออยู่ดีนะครับก็แบบว่าอยากจะมาเก็บไว้อ่ะมันคือแบบศิลปะที่มันไม่มีอีกแล้วอ่ะมันคือแบบของที่มีแต่แบบจะเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆนะมันอารมณ์เหมือนเราเก็บนาฬิกาอะไรแบบนี้เลยนะคือแบบรถทั่วไปเนี่ยซื้อมาปกติเราคงจะได้ยินว่าแบบมันมีแต่ราคาลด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 ลงถูกป่ะแต่รถพวกนี้เนี่ยมีแต่ราคาเพิ่มนะครับผมมันคือแบบสุดยอดแห่งรถอ่ะมันเป็นรถแห่ง generation อ่ะเพราะฉะนั้นเองเก็บไว้ยังไงราคาก็ขึ้นนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยซึ่งแพลตฟอร์มจริงๆเนี่ยดีทรงดีไซน์อ่ะแบบมันก็ถูกส่งต่อมาจากแบบ McLaren Gen ใหม่ๆนั่นแหละครับแบบไม่ว่าจะเป็นท้ายเนาะหรือหน้าลักษณะฟงลักษณะไฟอ่ะดูก็คือแบบนี่มัน McLaren ชัดๆเลยคือดูแบบดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะแล้วก็รถคันนี้เองเนี่ยถ้ามาดูเรื่องของความเร็วนะครับผมศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สองจุดแปด วินะครับศูนย์ถึงสองร้อยเนี่ยเร็วมากๆเลย หกจุดแปด วิแล้วก็ top speed อยู่ที่ สามร้ ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะเสริมนิดนึงนะครับผมว่ารถคันนี้เองเนี่ยโดยเวอร์ชันปกติของมันแล้วอะคือแบบไม่ได้แค่ไม่มีหลังคานะ ไม่มีกระจกหน้าด้วยเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมจะเป็นแบบโล่งๆเตียนๆมาเลยนะ แบบว่าคือมันเป็นดีไซน์ที่อาจจะดูแปลกอะถ้าเป็นเวอร์ชันที่มาในประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีกระจกบังลมหน้าขึ้นมานะครับก็เป็นกระจกเหมือนแบบว่ารถสปอร์ตแบบเปิดประทุนนั่นแหละ แต่แค่มันไม่มีหลังคาไปเลย ซึ่งสาเหตุที่จำเป็นต้องมีนะครับผมก็คือกฎหมายมันให้มียังไงนะครับผมเลยจำเป็นต้องมีนั่นเองครับคือรถพวกนี้ก็จะปรับตามกฎหมายของแต่ละประเทศที่ไปด้วยเหมือนกันนะพวกแบบไฟเลี้ยวไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ประเทศกันไปนะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมก็คือมีระบบนะครับที่เรียกว่า เอ เอ เอ็ม เอส นะครับในเวอร์ชันที่มันไม่ได้มีแบบกระจกบังลมหน้าเลยเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าขับแล้วโอ้โหลมมันไม่ตีหน้าเหรอวะคือระบบนี้แหละ เอ เอ เอ็ม เอส เนี่ย Active Air Management System เนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่ลำเลียงอากาศนะครับผมผ่านจมูกของตัวรถนะครับแล้วก็ผันออกทางฝาครอบด้านหน้าด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะเหินขึ้นเหนือห้องผู้โดยสารนะครับก็คือแบบเพื่อสร้างเป็นแบบ bubble มาแล้วก็เป็นเสมือนเกราะป้องกันนะครับผมไม่ให้แบบผู้โดยสารเนี่ยต้องแบบว่าเจอกับแบบอะไรที่มันพุ่งเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับที่ผมเข้าใจอ่านมาก็คือแบบมันเป็นระบบที่ช่วยกันแบบพวกลมกันแบบอะไรที่ปลิวมานั่นแหละก็เรียกได้ว่าทำให้การขับขี่แบบมันแบบโอ้โหโปร่งโล่งอะเนาะก็เป็นประสบการณ์ที่แบบมันคงจะดีมากๆอะถ้าเราได้มีประสบการณ์ขับรถเจ้าคันนี้ในเทือกเขาอากาศดีๆเนาะแต่แบบว่าในไทยมันต้องมีกระจกไงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะแบบว่าให้มันฟินสุดๆเลยอาจจะต้องไปแบบขับบนเทือกเขาในอิตาลีอะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนแหละผมคิดว่ารถคันนี้เนี่ยมันถามว่าคุ้มค่าไหมอ่ะให้พูดกันตรงๆนะมันมันมันคุ้มอยู่แล้วแหละคุ้มเนี่ยไม่ได้หมายถึงคุ้มที่ตัวแบบสมรรถภาพอะไรอย่างนี้หรอกนะแต่หมายถึงว่าคุ้มที่ว่ามันเป็นงานศิลปะคุ้มที่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้เนี่ยราคามันขึ้นถูกปะมันกลายเป็นว่ามันคือการลงทุนไปได้ด้วยเลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ผมชอบมากๆเหมือนกันนะรถรุ่นนี้ซึ่งแบบยิ่งรถเป็นพวกแบบที่รถไม่มีหลังคาเลยอ่ะผมชอบอยู่แล้วแหละแบบอย่าง Ferrari มันก็จะมีแบบ Ferrari Monza อะไรแบบนี้ถูกไหมก็ก็เป็นรุ่นที่แบบรู้สึกว่ามันอาจจะแปลกตาถ้าดูแรกๆอ่ะแต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะมันแบบเฮ้ยมันมันก็สวยนี่หว่ามันก็ดูแบบเจ๋งดีอ่ะมันดูแปลกแปลกแล้วมันพิเศษมันดูเป็นงานศิลปะจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าแบบแต่ถ้าให้เทียบกันผมคงชอบ Monza เอส พี ทู มากกว่านะมันแบบมันเท่กว่าในสายตาผมแต่อันนี้มันก็นานาจิตตังนะครับแล้วแต่คนนะครับผมรถรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเหมือนกันหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ